หลอนสุด ช่องเขาตะโก เส้นทางสายมรณะ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้กับช่องการินสายมู คลิปนี้พบกับหลอนสุดๆช่องเขาตะโกเส้นทางสายมรณะมีความเป็นมายังไงติดตามกันคลิปนี้ ใจไม่ถึงห้ามผ่าน การเดินทางไปมาหาสู่กันของไทยและเขมรในสมัยโบราณ นอกจากจะติดต่อค้าขายกันเป็นเรื่องปกติแล้ว ยังเป็นช่องทางที่ทั้งสองประเทศ รับส่งวัฒนธรรมซึ่งกันและกันอยู่ตลอดเวลา ด้วยดังที่เห็นวัตถุโบราณ สถานที่ก่อสร้างโบราณเป็นพยานอยู่จนทุกวันนี้ ช่องตะโกเป็นหนึ่งในช่องเขา ระหว่างแนวเทือกเขาบรรทัด ที่ถูกใช้เป็นเส้นทางคมนาคม ระหว่างชุมชนที่ราบสูงในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ของประเทศไทย กับชุมชนพื้นที่ราบในจังหวัดสระแก้ว ของประเทศไทย และชุมชนในพื้นที่ลุ่มน้ำโตนเลสาบ ของประเทศกัมพูชา เส้นทางช่องเขาตะโก ยังคงเป็นเส้นทางที่ใช้สัญจรอย่างต่อเนื่อง จากแผนที่เดินทัพสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ระหว่างนี้ มีชื่อว่า เขมรในนี้ ซึ่งเป็นแผนที่ทางเดินทัพ จากกรุงเทพไปกัมพูชา จัดทำขึ้นในช่วงรัชกาลที่1ถึง3ปรากฏเส้นทางจากเมืองนางรอง มาทางทิศใต้โดยแยกเป็นสองสาย เส้นทางที่หนึ่งผ่านช่องตะโก เดินทางต่อเนื่องลงไปยัง บ้านช่องกลุ่ม มีเส้นทางต่อลงไปยัง หนองสาลิกา ใกล้กับด่านพระจารึก เส้นทางที่สองผ่านชุมชนกระแหนะ ตาอิ่ม ลงมายังวัดพุทธไทยสมัน ซึ่งสันนิษฐานว่าคือปราสาทบันทายมา ดังนั้นเส้นทางนี้น่าจะเป็นเส้นทาง ช่องตะกิ่วในปัจจุบัน เส้นทางช่องตะโกในสมัยรัชกาลที่ 5 ยังใช้เป็นเส้นทางจากกรุงเทพ ไปสู่หัวเมืองภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยใช้เส้นทางจากกรุงเทพ ผ่านเมืองฉะเชิงเทรา เมืองปราจีนบุรี เมืองกบินทร์บุรี ข้ามลำน้ำพระปรง ด่านสระแก้ว เมืองวัฒนานคร บ้านละลมติน ขึ้นช่องเขาตะโก ไปสู่ชุมชนในเขตเมืองนางรอง และเดินทางต่อไปยังเมืองนครราชสีมา แผนที่ในรัชกาลที่ 5 ชื่อแผนที่ละวางนี้ แสดงเป็นเส้นทางคมนาคมเส้นทางหลัก และแยกเป็นเส้นทางรอง เส้นทางหลักคือเมืองเส้นทางจากเมืองวัฒนานคร เส้นทางสายรองเป็นเส้นทางที่ตัดผ่านช่องเขา โดยเส้นทางที่ผ่านระหว่างเทือกเขาสันกำแพงกับเทือกเขาพนมดงรัก คือเส้นทางช่องตะโก จากเมืองอรัญประเทศผ่านบ้านละลมติน ผ่านช่องตะโก ไปสู่บ้านประคำและเมืองนางรอง ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2510 เป็นต้นมา ช่องตะโกได้รับการพัฒนาจากภาครัฐส่วนกลางโดยตัดถนนเชื่อมระหว่างพื้นที่อำเภอละหานทราย ปัจจุบันคืออำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ กับอำเภอตาพระยา จังหวัดปราจีนบุรี ปัจจุบันคือจังหวัดสระแก้ว การตัดถนนครั้งนี้ได้ตัดผ่านช่องตะโกเพื่อพัฒนาเส้นทางคมนาคมให้สามารถสัญจรได้สะดวกมากยิ่งขึ้น และเพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในพื้นที่ชนบท อีกทั้งยังเป็นแนวต้านทางหนึ่งในการป้องกันภัยจากคอมมิวนิสต์ ซึ่งเป็นช่วงเวลาดังกล่าวที่เป็นภัยคุกคามอย่างยิ่ง ด้วยเหตุนี้จึงมีการสร้างอย่างเร่งด่วนในปีพ.ศ.
2517 การสร้างถนนตัดผ่านช่องตะโกนั้นต้องเผชิญกับปัญหาการต่อต้านของกลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์หรือผกค.ในพื้นที่ แรงงานและเครื่องจักรที่ใช้ในการก่อสร้างถนนถูก โจมตีอย่างหนักได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก ทำให้ฝ่ายความมั่นคงและราษฎรในพื้นที่ต้องช่วยกันต่อต้าน การ โจมตีดังกล่าวจนกระทั่งตัดถนนได้สำเร็จ แต่ก็มีการสูญเสียชีวิตทั้งสองฝ่ายเป็นจำนวนมาก จึงได้มีการสร้างอนุสาวรีย์เราสู้ในปีพ.ศ. 2523 เพื่อระลึกถึงความเสียสละของราษฎร ตำรวจ ทหารที่มีส่วนช่วยกันให้การสร้างถนนนี้สำเร็จลุล่วงตามแผนงานที่กำหนดเอาไว้ ปัจจุบันเส้นทางผ่านช่องตะโก คือถนนหมายเลข 348 หรือถนนธนวิถี ถนนเส้นนี้ตัดตามถนนเส้นทางเดิม ที่ข้ามช่องเขาตะโก เป็นเส้นทางเชื่อมระหว่างอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ กับอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วมีระยะทาง 143 กิโลเมตร เส้นทางช่องเขาตะโกจึงได้ชื่อว่าเป็นเส้นทางมรณะหรือเส้นทางผีดุ สืบเนื่องมาจากเมื่อสมัยโบราณเป็นเส้นทางเดินทัพ มีการรบราฆ่าฟันและ ตายเนื่องจากพิษไข้ป่าเป็นจำนวนมาก บ้างก็ขนกลับ บ้างก็ฝังเอาไว้ข้างทาง ในขณะเดียวกันทัพเขมรเมื่อสู้รบแพ้ ก็ขนศพทหารเขมรกลับเขมรโดยใช้เส้นทางนี้ อีกทั้งมีการบาดเจ็บล้มตายจำนวนมากในการสู้รบกันระหว่างชาวบ้านราษฎร ตำรวจทหารกับฝ่ายผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ความเฮี้ยน ความหลอน วิญญาณเร่ร่อนทั้งไทยและเขมรจึงมีเป็นจำนวนมาก ทำให้กลางคืนถนนจะเงียบและมืดมาก คนที่ไม่คุ้นเคยอาจจะพบกับภูตผีเร่ร่อน ผีทหารเดินตัดผ่านถนนเดินข้ามถนนหรือยืนข้างๆถนนให้เห็นอยู่เป็นประจำ มีเรื่องเล่าว่าคนที่ขับรถผ่านเมื่อจอดรถแถวช่องเขาไปยืนทำธุระไปยืนเบา เมื่อทำธุระเสร็จก็บอกว่า พวกเราขึ้นรถ พอออกรถเท่านั้นแหละ รถขับได้อย่างเชื่องช้าคล้ายๆกับบรรทุกของหนักมาเต็มคันรถ รถอืดเร่งไม่ขึ้น ขับไปสักระยะหนึ่งจึงเอะใจได้ว่า อุ้ย โดนดีเข้าแล้วใช่ไหมนี่ ขนผีมาเต็มรถเลย จึงจอดรถแล้วบอกว่า คนที่ไม่ได้เดินทางร่วมกันมาตั้งแต่ต้นขอให้ลงจากรถเดี๋ยวนี้ ขอส่งเพียงเท่านี้เพราะเราไปคนละเส้นทางกัน ขอให้ลงจากรถตอนนี้เลย แล้วก็จอดรถทิ้งไว้ 5-6 นาที จากนั้นก็ขับรถออกไป ซึ่งปรากฏว่ารถก็วิ่งทำความเร็วได้ตามปกติ ที่รถหนัก เพราะผีถูกชวนให้ขึ้นมาเต็มรถ ทำให้รถมีน้ำหนักมากนั่นเอง วิญญาณส่วนใหญ่นั้นเป็นวิญญาณเร่ร่อนที่อยากกลับบ้าน ปัจจุบันเส้นทางมรณะนี้นอกจากผีดุแล้ว ยังเป็นเส้นทางอันตรายสุดๆสายหนึ่งของประเทศไทย เนื่องจากเป็นช่องเขาแคบ ทางลงเขาไม่ชัน แต่ตอนลงจะมีความเร็วเป็นอันมาก ประกอบกับเป็นช่องแคบไม่มีไหล่ทางเมื่อเกิดอุบัติเหตุ คนจะทยอยตายทีละ1คน 2 คน 3 คน แต่จะทยอยตายไปเรื่อยๆทีละเล็กละน้อย จึงไม่ค่อยเป็นข่าวคึกโครมมากนัก ส่วนหนึ่งก็มาจากอาถรรพ์เส้นทางมรณะ ส่วนหนึ่งก็เป็นความอันตรายของถนนที่เป็นช่องเขาแคบๆไม่มีไหล่ทาง คนขับรถทั่วไปทราบถึงเส้นทางผีดุและเส้นทางอันตรายสายนี้เป็นอย่างดี หากไม่จำเป็นก็จะไม่ขับรถผ่านหรือเลือกเส้นทางนี้ขับตอนกลางคืนโดยเด็ดขาด
นี่แหละครับ หลอนสุดช่องเขาตะโก
อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ชมคลิปกับ ช่องการินสายมู เมื่อมีคลิปใหม่ๆขึ้นมาท่านจะได้รับทราบก่อนใครเขาเพื่อนนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมติดตามชมคลิปหน้า